สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องฟ้าสูตรหวยพารวยค่ะ วันนี้น้องฟ้าก็มากับสูตรยี่กี123นะคะ ยี่กี123ก็คือยี่กีที่ออกผล123รอบนะคะ ออกผลทุก10นาทีค่ะ วันนี้มากับสูตรจับวินบนนะคะ56ต่อรอบ ก็คือ บาท92ก็จะได้มา36ต่อรอบค่ะ และวิธีกดเล่นก็คือกด2ตัวบนกดกลับนะคะ ง่ายๆค่ะ ทีนี้ก็มาดูสูตรกันเลยนะคะ สูตรน้องฟ้าเริ่มที่รอบ61ค่ะ สูตรก็เอามาจากในกลุ่มนะคะ ที่น้องฟ้าวางแนวทางค่ะ ผลก็เอามาจากในกลุ่มที่น้องฟ้าวางแนวทางนะคะ ก็จะมีบอร์ดรายงานผลแจ้งนะคะ อันนี้คือยี่กี123ค่ะ น้องฟ้าก็เริ่มตั้งแต่รอบที่61นะคะ ซึ่งในกลุ่มก็จะมีแนวทางนะคะ อันนี้จะเป็นแนวทางรูดนะคะ รูด19ประตูบนล่างนะคะ นี่เราก็มาดูสูตรจับวินบนกันค่ะ วันนี้น้องฟ้ามากับสูตรจับวินนะคะ สูตรก็คือให้ดูหลักหน่วยของ3ตัวบน ดูหลัก10ของ2ตัวล่างค่ะ นำ2ตัวนี้บวกกันค่ะ เป็นสูตรที่ง่ายมากนะคะ5บวก9เป็น4ค่ะ เมื่อได้4แล้วก็นับเพิ่มขึ้นไปค่ะ เป็น4 5 6 7 8 9 0 1นะคะ เมื่อได้เลขมาแล้วนี่คือเลขชุดวินค่ะ ทีนี้นะคะ เผื่อพี่ๆท่านไหนจับวินไม่เป็นนะคะ ก็มีตัวอย่างค่ะ ตัวอย่างของชุดนี้เลยค่ะ ก็เริ่มที่4นะคะ จับคู่ไปด้านขวาค่ะ 4 5 4 6 ค่ะ 4 7 4 8 4 9 4 0 4 1 ค่ะ พอครบแล้วก็มาเลข5ค่ะ 5 6 5 7 5 8 5 9 5 0 แล้วก็ 5 1 ค่ะ แล้วก็มาเลข6ค่ะ 6 7 ค่ะ 6 8 6 9 6 0 6 1 7 8 7 9 7 0 7 1 8 9 8 0 8 1 9 0 9 1 แล้วก็ 0 1 ค่ะ นี่ค่ะ ตัวอย่างนะคะนำชุดนี้ค่ะ ไปกด2ตัวบนกดกลับนะคะ ก็ทีละตัวเลย แต่ว่าเราก็บันทึกโพยไว้นะคะ เมื่อนำมาใช้ก็สามารถดึงโพยมาได้เลยค่ะ ทีนี้เราก็มาดูรอบที่62ค่ะ จับวินบนก็คือดูเลขบน2ตัวบนออก7 4ในชุดเลขก็คือต้องมีเลข4กับเลข7ค่ะ ก็จะเป็น ในตัวอย่างนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ 4774 ค่ะ เพราะว่าเรากด2ตัวบนและกดกลับด้วยนะคะ จะเป็น74นะคะ ที่เข้าเราก็จะบวกมา36ค่ะรอบนี้4บวก6เป็น10ใช้0ค่ะ0 1 2 3 4 5 6 7ค่ะ รอบที่63ค่ะออก05ก็คือมีเลข0มีเลข5ค่ะ รอบนี้ก็05นะคะ เข้าบวกมาอีก36ค่ะ 5บวก8เป็น3ค่ะ3 4 5 6 7 8 9 0นะคะ รอบ64ค่ะออก3 7ก็คือมีเลข3มีเลข7 3 7เข้านะคะบวกมาอีก36ค่ะ7บวก2เป็น9ค่ะ9 0 1 2 3 4 5 6ค่ะ ออก50ค่ะมี0ค่ะมี5ค่ะก็50เข้านะคะบวกมาอีก36ค่ะ0บวก8ได้8ค่ะ8 9 0 1 2 3 4 5นะคะ รอบนี้ค่ะออก2 5มีเลข2ค่ะมีเลข5ค่ะ ก็2 5เข้านะคะบวกมาอีก36ค่ะ5บวก3เป็น8ค่ะ8 9 0 1 2 3 4 5ออก4 3ค่ะมี3มี4รอบนี้ก็เข้านะคะ บวกมาค่ะ3บวก9เป็น12ใช้2ค่ะ รอบ68นะคะออก9 4ค่ะมี4มี9นะคะ9 4เลขเข้าค่ะ4บวก8เป็น12ค่ะ2 3 4 5 6 7 8 9นะคะออก3 4ค่ะมี3มี4นะคะ รอบนี้เลขเข้าค่ะ4บวก4เป็น8ค่ะ8 9 0 1 2 3 4 5นะคะ ออก9 8ค่ะก็8 9มีนะคะ เลขเข้าค่ะรอบนี้8บวก3เป็น11ใช้1ค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8ค่ะ ออก4 7ค่ะมี4มี7นะคะเลขเข้าค่ะ7บวก7นะคะเป็น14ใช้4ค่ะ ออก3 0นะคะก็รอบนี้จะเป็นตัวอย่างรอบที่หลุดนะคะเพราะว่า มี0แต่ไม่มี3นะคะก็จะเป็นรอบแรกที่หลุดนะคะก็จะลบ56ค่ะ มาดูรอบถัดไปค่ะ0บวก4ได้4ค่ะ4 5 6 7 8 9 0ค่ะ1นะคะ รอบนี้นะคะออก6 2ค่ะมี6แต่ว่าไม่มี2ก็จะเป็นอีกรอบที่หลุดนะคะก็จะเป็นลบอีก56มาดูรอบนี้ค่ะ2บวก8เป็น10ใช้0ค่ะ0 1 2 3 4 5 6 7นะคะ ผลรอบที่74นะคะออก9 6 0 1 6ค่ะ รอบนี้ออก60ค่ะก็มี0มี6นะคะ รอบนี้ก็จะเข้านะคะ 60 ก็จะบวกขึ้นมาอีก 36 นะคะ หากพี่ๆท่านไหนชอบเล่นยี่กีนะคะสำหรับสูตรจับวินบนก็สามารถทักหาน้องฟ้าขอเข้ากลุ่มได้นะคะ ขอบคุณที่กดไลค์กดติดตามช่องของน้องฟ้านะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ